การแข่งขันการประชันเสียงนกเขาชวานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วสำหรับการประชันเสียงนกเขาชวาอาเซียนกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวชายแดนใต้ครับ บรรยากาศในงานมหกรรมแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียนครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่จังหวัดยะลานะครับก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยตอนนี้บรรดาชาวชวาวงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ รวมถึงประเทศในกลุ่มอาเซียนเดินทางนำนกเขาชวาเสียง ทั้งเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่ และเสียงดาวรุ่งมาร่วมแข่งขันประชันเสียงกันจำนวนมากนะครับ โดยมีนายอำนาจชูทองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธาน ชักเสารอกนกเป็นปฐมฤกษ์เปิดการแข่งขัน ร่วมกับนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสพตนะครับ ท่านนายกขอไปครับนายกเทศมนตรีนครยะลาเปิดเผยว่างานมหกรรมแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียน เป็นงานประเพณีจัดขึ้นต่อเนื่องทุกปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ตลอดจนการส่งเสริมและพัฒนาการอาชีพการเลี้ยงนกเขาชวาเพื่อยกระดับเศรษฐกิจและรายได้ของผู้เลี้ยงในภูมิภาคอาเซียนครับ
โดยเทศบาลนครยะลานะคะได้ร่วมกับจังหวัดยะลาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจัดขึ้นมีชาวชวาวงจากทั่วทุกภาคของประเทศรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนต่างให้การยอมรับสนามการแข่งขันที่ได้มาตรฐานศักยภาพในการบริหารจัดการที่สำคัญนะคะมาตรฐานการตัดสินที่ยุติธรรมโดยในปีนี้นกเขาชวาเสียงทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเข้าร่วมการแข่งขันประมาณ สองพัน นกนอกจากนี้ในงานนะคะก็ยังมีการแข่งขันนกกรงหัวจุกการแข่งขันนกบินอิสระงานเทศกาลอาหารจานเด็ดพร้อมชมนิทรรศการพันธุ์ข้าวพื้นเมืองการสาธิตผลิตภัณฑ์จากข้าวและมีโซน Coffee Park พร้อมชมการแสดงบนเวทีณสนามโรงพิธีช้างเผือกด้วยค่ะ
โดยมีนายอำนาจชูทองนะครับผู้รองขอไปครับนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานชักเสารอกนกเป็นปฐมฤกษ์เปิดการแข่งขันนะครับ
ใช่ค่ะอย่าง